สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพังคำแพง ชาแนล นะคะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มีออเดอร์นะคะก๋วยเตี๋ยวจากพี่เอ๋นะคะสิบถุงนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เอ๋นะคะ ที่เมตตาครอบครัวเจ๊คำแพงน้องละอองดาวนะคะ เมตตาแนนนี่นะคะ ขอให้พี่เอ๋ร่ำร่ำรวยๆนะคะ พี่เอ๋จ๋าสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆนะคะ มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไปเลยนะคะพี่เอ๋จ๋า พามาเบิ่งสองสาวก่อนเนาะค่ะ <laughs> พามาดูสองสาวก่อนก่อนนั้นนี่จะไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่เอบอกว่าแจกเด็กนะคะ แจกเด็กกับอันผู้เฒ่าเนาะค่ะนี่นะนี่ก็สิไปแจกอันเด็กน้อยอีกกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็ ให้ผู้เฒ่านำเนาะค่ะ ก็พามารับชมสองสาวก่อนนะคะ ก่อนนั้นนี่จะไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะหม้อเดือดแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวหม้อก็เดือดแล้ว มือเศร้าเนาะค่ะ <laughs> เปิดมาก็นินทาเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นินทาเจนะคะ นินทาคำไล่เนาะค่ะ นู่นนะคะ บันไดอยู่ทางพุ่นเนาะค่ะ นู่นนะคะ แยง อยู่ทางเทิงพุ่นเนาะค่ะ มองขึ้นเกยนะคะ เป็นเกยขึ้นสร้างคำไล่ทุกเศร้าคำไล่จะขึ้นไปนางง่อยอยู่เทิงแยงนะคะ <laughs> นางง่อยอยู่เทิงแยงเนาะค่ะบัดที่นี่นั่นนี่ก็ใส่ปลอกคอกันเลียนะคะ ให้เพิ่น มื้อเช้าเพิ่นก็มีความพยายามนะคะ ย่างไปขึ้นได้ตั้งสี่ขั้นพุ่นเนาะค่ะ ขึ้นบันไดตั้งคิดสี่ขั้นพุ่นแม่แม่จ๋าดื้อแห้งนะคะ ดื้อคือเจเลยแม่นบ่ ลูกสมุนเจดื้อคือเจเลยเนาะค่ะ อาการคำลายตอนนี้ก็โอเคขึ้นแล้วนะคะแม่แม่จ๋า แต่ว่าดื้อแห้งเนาะค่ะแล่นเขาป่าเขาดงนั่นนี่ก็เลยไปผูกไว้นะคะ <laughs> ผูกเพิ่นไว้อยู่ในเฮียนละอองดาวสวัสดีค่ะ เอ้ยสวัสดีแม่แม่นะคะ ละอองดาวว่าสวัสดีตอนเช้านะคะ มื้อคืนเป็นจังไดนะคะ <laughs> มื้อคืนรู้สึกว่าพักกันนอนยากทั้งสองเลยเนาะค่ะนั่นนี่ อ่าพาคำไล่มาอันกินหัวอาหารตอนสี่ทุ่มหน่อยๆนะคะกับบ่ทันพากันนอนเนาะค่ะ ได้นอนบ่ดาวได้นอนบ่มื้อคืนดาวได้นอนบ่ <laughs> นั่นนี่ก็บ่เห็นนอนนะคะ คำไล่กะ โอ้ย แนวเพิ่นอดอาหาร โดนแล้วเนาะค่ะ ว่าจะให้กินยามเช้าเพิ่นก็หิวแห้งเนาะค่ะ ก็เลยสี่ทุ่มออกมา เอาอาหารให้กิน เอาน้ำให้กิน แล้วก็มาส่องสองสาวบ่นอนทั้งสองเนาะค่ะบ่นอนทั้งสองเลย มาอีกเจียกับประมาณเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังเห็นพากันยืนอยู่เนาะค่ะแม่แม่จ๋า แต่รู้สึกว่าเจ๊จะนอนประมาณตอนตีสอง <laughs> เจ๊นอนนี่หูเลยนะคะ ทั้งเสียงโกน ทั้งเสียงตดเนาะค่ะ <laughs> รู้เลย มีหลักฐานมีหลักฐานการนอนด้วยนะคะ เบิงเบิง มื้อนี้กับอันอากาศก็ส่งเย็นๆเนาะค่ะเย็นๆอีกแล้วนะคะ แต่ว่ามีแดดอยู่นะคะ นี่หลักฐาน หลักฐานว่าอันบ่ได้นอนว่าซั่นว่า <laughs> นอนอยู่ข้าวหนึ่งเนาะค่ะเจนอนอยู่ข้าวหนึ่งบ่แน่ใจว่าดาวได้นอนบ่เนาะค่ะ อุ้ย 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 <laughs> นี่น้ำลายน้ำมาน้ำลายติดคางคางอ่ะ น้ำลายติดคางคางแหม่ <laughs> ย้อนเสียงนิดนึงนะคะ มึง วิ บ่ได้นอนเลย มึงขาบน้ำลายค่ะ บ่ได้นอนเลยค่ะแม่แม่จ๋า ได้ยินแต่เสียงตดนะคะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงตดนะคะ ก็มาดูสองสาวนะคะ กับบ่มีอย่างไรเนาะค่ะสองสาวก็ยืนกินสวยๆนะคะ แม่นบ่ ยืนกินสวยๆ ไอ กิจกรรมไม่ค่อยมีนะคะ <laughs> กิจกรรมไม่ค่อยมีเลย เราสิหากิจกรรมให้เจ้เฮ็ดอยู่เนาะค่ะแม่แม่จ๋า เราจะพาเดินออกกำลังกายอยู่นะคะ ย่างอ้อมหนองจากสองรอบ บ่เจหอบกันแน่นี่ละหอบเนาะค่ะแม่แม่จ๋า <laughs> ย่างอ้อมหนองลงเล่นน้ำบ่บรรยากาศจังซี่ลงบ่ทันได้กล้าลงเล่นน้ำดอกนะคะ แม่นบ่โบพายางพายางฮ้อนๆแต่สิบ่อยากลงลงหนองแน่บ่ <laughs> เดี๋ยวเราหากิจกรรมทำเนาะ ย่านเจเบื่อ แม่นบ่ เจบอกว่าเจบ่เบื่อดอกค่ะเจมักจังซี่เลยนะ ยืนตาเยิ้มเยิ้ม แม่นบ่ยืนกินตาเยิ้มเยิ้ม <laughs> กับกิจกรรมหนึ่งยุละอองดาวไปตลาดนี่ละเนาะค่ะแม่แม่จ๋า อยู่ดีคักนะคะ เราพาแม่แม่ไปเบิ่งคำไล่ก่อนจักหน่อยนะคะไปดูคำไล่นิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะขออนุญาตนะคะไปทำก๋วยเตี๋ยวนะคะอันนี้อาจจะถ่ายเป็นรูปนะคะถ่ายรูปลงให้เนาะค่ะได้รับชมนะคะถ่ายรูปก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะไปเสิร์ฟนะคะไปส่ง เนาะค่ะ เราไปดูคำลายกันนะคะ <laughs> ไปให้กำลังใจคำลายกันเนาะค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคำไล่สวัสดีครับ <laughs> นั่นนี่บอกว่าไม่ได้เป็นแมวแล้ว เป็นสิงโต <laughs> มีปลอกสิงโตด้วยนะคะ เบิงเบิงห้อยเพิ่นนั่น เพิ่น <laughs> เพิ่นสิพยายามเอาออกนะคะ นี่กักบริเวณก่อนจะข้าวเนาะค่ะแม่แม่จ๋าพูนแลนแปน ความหัวพุ่นเนาะค่ะ ไปอันขึ้นลงจากอันเกยได้กะยางริมสระ แบบว่าริมสระชิดๆน้ำเลยนะคะ โอ้ยโอ้ย เป็นฉีขั้นๆแม่แน่นี่ โอ้ยเป็นฉีขั้นๆ <laughs> ที่เป็นฉีขั้นๆไหมครับแม่แม่ครับว่าท่านว่า ว่าเมื่อคืนนี่ก็ ตอนมาหอดเนาะค่ะเพิ่นก็จะแบบว่าซึมซึมซึมยาแน่รับแน่ตื่นแน่เนาะค่ะพอเด็กๆมาสามทุ่มสี่ทุ่มเอ้ยแข็งแรงครับหายดีครับว่าสันว่า นี่หลักฐานห้อยเป็นลงขีดตมมา <laughs> นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลอกข้อไปซักให้ มาหันหน้ามา แม่แม่เจ็บปอ ผมแข็งแรงแล้วครับวังหมู่วานก็หมู่วานย้ำแรกอะมียานะคะมียาตอนเย็นมีสองเม็ดนะคะตอนเช้ามีหนึ่งเม็ดกินยาหรือยังครับ กินยาเรียบร้อยแล้วครับคำลายกินยาเก่งมากเลยครับ <laughs> กว่าจะเอากันกินได้เนาะค่ะแม่แม่จ๋า แม่แม่ครับบอกแม่แม่ครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับให้เจ๊คำแพงเจ๊ละอองดาวด้วยนะครับ <laughs> กดติดตามให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะครับ สิไปสิไป คันมีคนก็สิแบบว่า ห่าวๆแน่เนาะค่ะ แต่คันบ่มีก็สิแบบนั่งเหงาๆ <laughs> มาส่องเบิ่งเป็นเที่ยวๆ จึงๆเดี๋ยวนั้นนี่ต้องได้ไปล้างมือแล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ เดี๋ยวนั้นนี่นะคะจะเอาคลิปอ๋อไม่ใช่ <laughs> ว่าถือว่าผิดต้องขอโทษขออภัยแม่ๆเด้อนะคะแม่ๆจ๋า จะถ่ายรูปนะคะถ่ายรูปตอนส่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ ให้แม่ๆได้รับชมนะคะ มาบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่ งอนงอน เหมือนงอนนะคะไม่ยอมหันหน้ามาหาแนนนี่เลย งอนบ่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 บ๊ายบายแม่แม่ก่อนบ๊ายบายครับ อ่อนอ่อนแล้วอ่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะคะให้ครอบครัวเจ๊คำแพงน้องละอองดาวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า คำคำลายบ่ให้ความร่วมมือปันใดมื้อนี้นะคะ <laughs> บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ